ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงด้านขวามือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามสองรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีชุมทางหาดใหญ่สู่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ นี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งมาแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีศาลายา สถานีบางบำรุสถานีต่อไปตามลำดับครับ
มาตามเวลาเลยครับสองพันสามสิบสองวันนี้
ผมร้านอ่ะ โอ้ดูในรูปอ้วนในนี่ไม่อ้วน รอดรอดไปไหม เออ รอดไปไหม เม็ดโอ้โหถ้าเม็ดไม่เม็ด
เจี๊ยบ โอ้โหแค่แขน
จิตใจของเขาก็ยิ่งโหดเหี้ยมทารุณเห็นแก่ตัวจัด